กิจกรรมความเพียรมหาจักรพรรดิยอดรวยสอง ครั้งที่ สี่สิบเก้า วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บทที่ แปด บทสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสะมะยัง ภะคะวา พาราณสิยัง วิหะระติ อิสิปะตะเน มิคะทาเย ตัตระโข ภะคะวา ปัญจวัคคีเย ภิกขุ อามันเตสิทเวเม ภิกขะเว อันตา ปะพิ ปะภะชิเตนะนะเสวิตัพพาโยจายังกาเมสุกามสุขัลลิกานุโยโค หีโน คัมโม โปถุชนิโกอนาริโยอนัตตสันหิโตโยจายังอัตตกิลมัฏฐานุโยโคทุกโขอนาริโยอนัตตสันหิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัมมมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวัตติกตมาจัสสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวัตติอัฏฐโค นิพพานายสังวัตติอายเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโคเสยยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อายังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวัตติอิทังโขปนะภิกขเว ทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอาปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิจังนรภติตัมปิทุกขังสังขิเตนะปัญจุปาทานักขันธาทุกขาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิกานันทิราคสหคตาตรัตตรัตตตาภินันทิเน ไสยเททางกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรโธอริยสัจจังโยตัสสาเยวตัณหายะอเสสวิราคนิโรโธจาโคปฏินิสโคโมติอนาลโยอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอะยะเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโคไสยเททังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปานิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปานิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพ อนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปานิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตาพันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปานิทังทุกขสมุทัยโย อริยสัจจังปะเหนันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปานิตังทุกขานิโรโธอริยสัจจังสัจจิกาตาพันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปานิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจังสัจจิกตันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปะนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจังภาเวต พันติเม ภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปะนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเม ภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิยาวกีวันจะเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทัสสาการะยถาภูตังญาณทัสสนะนะสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวะหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพรหมเกสาสมณพรามณิยาปชายสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปะจัญญาสิงยโตจะโคเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทัสสาการะยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอาทาหังภิกขเว สะเทวะเกโลเกสมาระเกสะพรหมเกสะสมณพราหมณิยาปัจจายสะเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงญาณตปนเมทัสนังอุทปาทิอกุปปาเมวิมุตติอายมันติมาชาตินาติธานิปุนะภวติอิธมโวจะภควาอาตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจะปนวยะกะลนัสมิงพัญญมาเนอายสมโตโกนทัญญาสวิรชังเวียตมะลังธรรมจักขุงอุทปาทิยังกินจิสมุทัยธรรมังสัพพันตานิโรธธรรมันติปวัตติเตจะภควตาธรรมจักเก ภุมมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสิยาอิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัตติตังอาปติวัติยังสมเนนวาพรามเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรามุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติ ภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงจาตุมหาราธิกานะเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมมานรติเทวาสัทธมนุสสาเวสุงนิมมานรตินะเทวานังสัทธังสุตวา ปะระนิมมิตวสวัตติเทวาสัทธมนุสสาเวสุงปะระนิมมิตวสวัตตินะเทวาสัตตังสุตวาพรหมกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสิยังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอาปติวัตติยะสมเนนวาพรหมเนนวาเทเวนวาพรหมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติ อิติหะเตนะคะเนนะเตนะมุหุเตนะยาวะพรหมโลกาสะโทอภุคาคาจิอายัญจะทัสสะหะสีโลกธาตุสังกัมปิสัม ปะกัมปิสัมปะเวทิอัปปมาโนจะโอลาโรโอภาโสโลเกปาตุระโหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวะอัทโคภควาอุทานะอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยติอิติหิหังอายสมโตโกนทัญญาสะอัญญาโกทัญโยตะเววนามัง อโหสิติ บทที่เก้าบทพุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ บทที่สิบบทธรรมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินโยหิติ บทที่สิบเอ็ดบทสังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ บทที่สิบสอง บทสักกัตตวา สักกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินานัสสันตุปัทถวาสะเพทุกขาวัวปัสสเมนตุเตสากตวะธรรมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปริลาหูปัสสมนะธรรมเตเชนะสวตินานัสสันตุปะทวาสาเพพยาวัวปัสสเมนตุเตสะกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมะวรังอาหุนายยังปาหุนายยังสังฆเตเชนะโสตินานัสสันตุปะทวาสาเพโรคาวัวปัสสเมนตุเต